อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเนื้อหาจากบทความเรื่องฟาติฮะ หัวใจและการตีความนะครับ โดยเฉพาะส่วนสำคัญมากๆเลยก็คือซูเราะห์ฟาติหะ หัวใจของการละหมาดครับ ซึ่งในแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาก็จะพาเราไปดูความหมายทีละวรรคเลย
ค่ะ
แล้วก็ทำความเข้าใจว่าทำไมถึงได้ชื่อว่า อุมมุลกิตาบหรือมารดาแห่งคัมภีร์ แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องการออกเสียงที่ถูกต้องด้วย
อืมอืม
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ อยากจะเข้าใจถึงแก่นแท้จริง ๆ แล้วก็ความสำคัญของซูเราะห์นี้ ในฐานะที่เป็นส่วนหลักเลยของการละหมาดครับผม เราเริ่มตรงนี้เลยดีไหมครับว่า อะไรที่ทำให้บทสั้น ๆ บทนี้เนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางหรือที่เรียกว่าหัวใจของการละหมาดไปได้ครับ
ค่ะ คือจุดนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าซูเราะห์ฟาติหะเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่เรียกว่าเป็นรุกลหรือส่วนบังคับนะคะ ที่เราจะต้องอ่านในทุกๆรอกกะอะของการละหมาดเลย ไม่ว่าจะเป็นละหมาดฟาดูหรือสุนัต
ทุกรอกะอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีมุมมองที่น่าสนใจมากๆว่าการที่เราอ่านฟาติฮะห์แต่ละครั้งเนี่ย มันเหมือนกับการเปิดบทสนทนาโดยตรงเลยนะคะ ระหว่างเรากับอัลลอฮ์
โห บทสนทนาโดยตรงเลย ก็น่าสนใจนะครับว่า บทสนทนานี้ถูกบรรจุไว้ในสิ่งที่เราอ่านซ้ำๆทุกวัน
ค่ะ
ในแหล่งข้อมูลเขาก็ไล่เรียงความหมายทีละวรรคไปเลยตั้งแต่การสรรเสริญพระเจ้า การยอมรับอำนาจ ไปจนถึงการขอทางนำ
ใช่ค่ะ
ดูเหมือนจะแบบครบถ้วนมากๆในตัวเองเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือโครงสร้างความหมายของฟาติฮะห์เนี่ยสมบูรณ์มากๆจริง ๆ เริ่มจากการสดุดีสรรเสริญอัลลอฮ์พระเจ้าแห่งสากลโลกใช่ไหมคะ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน แล้วก็ไปสู่การยืนยันว่าเราจะเคารพภักดี แล้วก็ขอความช่วยเหลือต่อพระองค์เท่านั้น อิยากานาบูดูวะอิยากานัสตาอิน แล้วก็จบลงด้วยการวิงวอนที่สำคัญที่สุดคือ ขอให้ทรงนำทางเราสู่หนทางที่เที่ยงตรง อิฮดินัสซิรอตันมุสตะกีม
อืม
โครงสร้างที่มันกระชับ แต่ว่าลึกซึ้งมากๆเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ซูเราะห์เนี้ยเป็นรากฐานที่มั่นคงมากๆ เวลาเรายืนต่อหน้าพระองค์ในละหมาด
พอพูดถึงโครงสร้างที่สมบูรณ์แบบนี้ ก็ยิ่งเห็นภาพชัดเลยนะครับว่าทำไมถึงถูกเรียกว่า อุมมุลกิตาบที่ในแหล่งข้อมูลพูดถึงคำนี้มีความหมายพิเศษยังไงนะครับ
อุมมุลกิตาบนี่แปลตรงตัวก็คือมารดาแห่งคัมภีร์นะคะ
มารดาแห่งคัมภีร์
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งมากๆเกี่ยวกับชื่อนี้ก็คือ มันสะท้อนความเชื่อที่ว่าซูเราะห์ฟาติฮะห์เพียงบทเดียวเนี่ยได้รวบรวมแก่นสาระสำคัญทั้งหมดของอัลกุรอานเอาไว้เลย
ทั้งหมดเลยเหรอครับ ในบทสั้นๆ เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ คือเปรียบเหมือนเป็นแม่บท เป็นรากฐาน หรืออาจจะนึกภาพเหมือนเป็นพิมพ์เขียว ที่บรรจุหลักการสำคัญสำคัญทั้งหมดไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักศรัทธา การเคารพภักดี หรือว่าแนวทางการดำเนินชีวิต คือถึงจะสั้นมากๆ แต่ครอบคลุมหมดเลยค่ะ เหมือนเป็น DNA ของคัมภีร์เลยก็ว่าได้ค่ะ เล็กนิดเดียวแต่เก็บข้อมูลสำคัญไว้ครบ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นอย่างนี้นี่เอง แสดงว่าความเป็นแม่บทเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ความยาว แต่อยู่ที่ความเข้มข้นของเนื้อหาสาระสำคัญจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
และอีกประเด็นหนึ่งที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นก็คือเรื่องการออกเสียงที่ถูกต้อง ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญถึงกับต้องเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยครับ
ค่ะ เรื่องการออกเสียงอัลกุรอานให้ถูกต้องตามหลักที่เราเรียกว่าตัจวีดเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับซูเราะห์ฟาติฮาที่เราอ่านในละหมาด เพราะว่าการออกเสียงที่ถูกต้องเนี่ยมันเหมือนกับการรักษาความสมบูรณ์ของความหมายดั้งเดิมเอาไว้
อืม ครับ
แล้วก็ยังเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุดต่อพระดำรัสของอัลลอฮ์ด้วย ถ้าหากเราออกเสียงผิดเพี้ยนไปเนี่ย บางทีความหมายหรือน้ำหนักของคำมันอาจจะเปลี่ยนไปได้เลย
อ๋อ มีผลต่อความหมายด้วย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็นำไปสู่การพิจารณาถึงความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งมากๆนะคะ ระหว่างเสียงกับความหมายในพระคัมภีร์
ชัดเจนเลยครับ งั้นถ้าจะให้สรุปภาพรวมๆก็คือซูเราะห์ฟาติหะเนี่ยไม่ใช่แค่บทสวดธรรมดาธรรมดา แต่เป็นแกนหลักเลยของการสนทนากับพระเจ้า
ค่ะ
เป็นรากฐานที่สรุปรวมแก่นของอัลกุรอานทั้งหมดที่เรียกว่าอุมมุลกิตาบ แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ ของการละหมาด
ใช่เลยค่ะ
งั้นสิ่งที่เราได้จากการคุยกันวันนี้ก็คือความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับบทบาทของฟาติฮะห์นะครับ ทั้งในฐานะที่เป็นหัวใจของการละหมาด ความหมายที่ครอบคลุมมากๆ จนได้ชื่อว่าอุมมุลกิตาบ แล้วก็ความสำคัญของการที่เราต้องใส่ใจทั้งเรื่องความหมาย แล้วก็การออกเสียงให้ถูกต้องด้วย
ค่ะ แล้วก็อาจจะมีประเด็นที่อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงนะคะ จากเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ คือลองพิจารณาดูว่าถ้าเราพยายามทำความเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังแต่ละโองการของฟาติฮะห์อย่างลึกซึ้งจริง ๆ ไม่ใช่แค่เพียงแค่อ่านออกเสียงให้ถูกต้องตามหลักตัจวีดอย่างเดียวเนี่ย มันจะสามารถยกระดับคุณภาพหรือความรู้สึกผูกพัน รวมถึงความดื่มด่ำเวลาที่เรายืนสนทนาต่อหน้าพระองค์ในละหมาดของเรา ให้มันลึกซึ้งขึ้น มีความหมายมากขึ้นได้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจให้กลับไปคิดต่อมากๆครับ
ค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราแต่ละคนนำไปขบคิด แล้วก็ลองปฏิบัติเพื่อพัฒนาการละหมาดของเราต่อไปได้ค่ะ